เอามีไฟตัดหมอกด้วยเหรอ
สวัสดีครับมา อ้าว นี่น้าพูนนะมาอีกแล้วนะ วันนี้น้าพูนจะขายนะฮะรุ่นนี้นะครับสปาร์คนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 1,900 นะครับผม น้าพูนจัดโปร 9,000 บาทนะครับ ของนี่แบบจัดเต็มเลยครับดูตรงนี้ก่อนนะฮะ จากไฟธรรมดาเดิมๆนะครับแปลงเป็นนี่เลยนะครับ ไฟท้ายก็ LDA ไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟตัดหมอกให้อีก นี่น้าพูนจัดเต็มให้เลยนะเนี่ย ดูฝา เนี่ย งานธนูทองเนี่ยเอาหวีมาหวีผมได้เลยนะครับเงาวับ โอ้จัดแม็กให้อีก ข้างหลังกระทะบรรทุก ไม่ใช่กระทะเป็นแม็กบรรทุกนะครับ แม็กบรรทุกเลยน้าพูนจัดแม็กให้เลยนะครับยางบรรทุก มิชลิน XCD2 นี่หรือ2อะไรครับ ล้อ มาพร้อมกับหลังคาทำเมตร90ลูกค้าสั่งได้นะครับเมตร50เมตร80เมตร90 2เมตร10เอาจะเอากี่เมตรอ่ะน้าพูนจัดให้โอ้โหสเต็ปนะครับ มีแหนบมีโช้คให้บรรทุกนะครับผม ไฟท้ายก็เป็น LDA นะครับรุ่น LDA ที่ใส่ให้เป็นไฟท้ายแท้นะครับไฟท้ายจากศูนย์เลยนะครับผมภายในก็จะมีนะครับ จอ 9 นิ้วพร้อมกล้องมองถอยแล้วก็จอ มันเป็นจอแบบว่าบันทึกหน้าหลังให้ได้นะครับมีเมมพร้อมนะครับสามารถ ดูนะครับดูในจอได้เลยว่าเราวันนี้เราวิ่งไปไหนมานะครับผม ถ้าไปหาเด็กผมก็ช่วยไม่ได้นะอันนี้ มาพร้อมกับอัปเกรดกุญแจรีโมท ที่สำคัญนะครับ เอาใจวัยรุ่นนะฮะวัดบูธ1ตัว จัดไปแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ดิฟฟี่อ่ะมาคุยกันนะพูดหลังไมค์ได้เลยนี่ ตัวนี้เลยสวยงามนะครับจัดคือว่าจดทะเบียน ให้หมดเลยนะครับแบบบรรทุกแบบมีหลังคานะครับแล้วก็เราจะมีประกันสลักหลังให้ด้วยนะครับหลังคาสามารถเคลมได้นะครับ มาหานะพูนได้ที่อีซูอึ้งแต่พระราม2นะครับไม่ต้องไปหาใครนะครับ ตู้นะฮะมาหาพูนคนเดียวนะ วันนี้จะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ 0982715011 มาหาน้าพูนนะครับน้าพูนใจดีน้าพูนจัดให้